มาจ้า มื้อนี้สิพามาเปิดกล่องมะเขือเทศในน้ำเกลือ บริษัทจัดหาอาหารฝรั่งฟู้ดก็มาส่งอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สั่งมะเขือเทศในน้ำเกลือหนึ่งกล่อง แล้วก็เนื้อบดสองถุง เนื้อบดสองถุงท่านประธานก็ซื้อมากินเองเนาะจ้า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า คามารบกันกับมะเขือเทศอยู่ เปิดก็บ่ได้นะคะ หาแนวเปิดก็บ่เห็น หยังได้อยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็เลยเอามาเลยเนาะจ้า ได้มีดกับได้ค้อน เสร็จแล้วนะคะ เฮาก็จะเอาออกมาปั่นอยู่หน้าเคาน์เตอร์จ้า มะเขือเทศในกล่องเฮาก็สีแดงดีๆ เนาะจ้า เฮาก็บ่ต้องไปเติมสีอิหยังอีกเลย ถ้าปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมิวก็จะเอาไปทำการปรุงเครื่องนะคะ ก็คือว่าเฮ็ดเป็นซอสมะเขือเทศจ้า ใส่หอมใหญ่แล้วก็เกลือนิดนึงเนาะจ้า เฮาก็จะเอาไว้ท็อปปิ้งหน้า focaccia คือเก่าจ้า ซอสมะเขือเทศหมิวก็จะบ่ได้มีกำหนดว่าจักมื้อจั่งจะได้เฮ็ดใหม่นะคะ ถ้าในสต็อกหมดแล้วเฮาก็คือได้เฮ็ดใหม่เลยจ้า บ่ต้องกำหนด ซอสมะเขือเทศหมิวก็เป็นคนปรุงเครื่องเองเด้อจ้า เฮามักรสใดเฮาก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เฮ็ดเอาเองเนาะจ้า ลูกค้ากินลูกค้าก็ติดใจนะคะ ว่ามันแซ่บมันนัวเนาะจ้า ซอสมะเขือเทศกับเนื้อบดหมิวก็สั่งในบริษัทจัดหาอาหารฝรั่งฟู้ดนะคะ ที่เคยบอกให้ฟัง เพื่อนของท่านประธานเป็นผู้จัดการอยู่บริษัทนี้จ้า เวลาเฮาอยากได้หยังด่วนๆ เพิ่นก็จะมาส่งให้เฮาเลย บ่ว่าเฮาจะสั่งน้อยหรือว่าสั่งหลาย เพิ่นก็มาส่งคือเก่า หมิวก็เฮ็ดอยู่หน้าเคาน์เตอร์เนาะจ้า เบิ่งลูกค้าไปพร้อม หมิวก็จะปั่นประมาณนี้เลยนะคะ ปั่นให้มันละเอียด เวลาเฮาท็อปปิ้งหน้า focaccia ก็จะเป็นตากินเนาะจ้า พอเสร็จแล้วหมิวก็จะเอาน้ำมาเทใส่เครื่องปั่น ถือเป็นการล้างในโตเลยเนาะจ้า เสียดายเนาะค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศก็ติดอยู่ในนั้นหลาย เพราะว่าจั่งใดเฮาก็สิได้เทน้ำใส่อยู่แล้วเนาะจ้า ท่านประธานบอกว่าเทน้ำใส่จักหน่อยแหน่ มันแข็งเกินไปหลาย เวลาทำงานก็ทำงานยากว่าซั่น ปั่นเสร็จแล้วเฮาก็จะไปปรุงเครื่องในครัวเลยจ้า